มื้อนี้สิมานำเสนอแนวคิดของกรณีคลิปน้องเนสนะครับเด้อ น้องเนสนี่ก็บ่ได้ค่อนข้างที่จะศึกษาพอปานใดดอก เพราะว่ามันหลายอยู่ในเฟซบุ๊ก ก็เลยลองเบิ่ง เบิ่งแล้วก็ดีอยู่ดอก เบิ่งแล้วก็ดีอยู่ดอก แต่ว่าถามว่ากรณีน้องเนสนี่สามารถมีประโยชน์อิหยังกับสังคมได้แน่ ก็บ่รู้หรอกนะครับ เพราะว่าผู้ใดก็เฮ็ดเบิดนั่นล่ะ อันเรื่องจั่งซั้นเนาะ บ่เฮ็ดแต่พระกับอันผู้เฒ่าเท่านั้นนะครับ ผู้เฒ่าลางคนก็เฮ็ดอยู่นะครับ ข้อที่จะได้ความรู้ทางด้านภาษาอีสานของกรณีของน้องเนสก็คือ คำถามว่าน้องเนสกับผู้บ่าวซี้กันหรือเซิงกันนะครับ อันนี้ต้องวิเคราะห์เลยนะครับ ในฐานะที่เป็นนักวิชาการอีสานนี่ต้องมองเห็นว่าน้องเนสถ้าจะให้เอิ้นให้ถูกนะครับ สองคำนี้นะครับ แตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็น ส เสือนะครับ อันนี้เป็น ซ โซ่นะครับ แตกต่างกันอย่างไร คำว่าน้องเนสซี้กันกับผัว กับน้องเนสเซิงกันกับผัว ถ้าเฮาวิเคราะห์ตามหลักภาษาศาสตร์นะครับ คำว่าซี้นะครับ สิมีลักษณะของอาการก็คือ ซี้มักจะมีหลายท่านะครับ ส่วนเซิงมักจะมีท่าเดียวนะครับ ฉะนั้นแล้วน้องเนสนี่ จากการวิเคราะห์จากคลิปของน้องเนสนะครับ น้องเนสทั้งซี้และเซิงนะครับ ก็มีหลายๆ คลิปต่อเนื่องกัน คือแสดงว่าน้องเนสซี้กันกับผัวนะครับ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็สิได้มีความรู้ทางภาษาอีสาน เพราะฉะนั้นแล้วต้องไปให้ใช้ได้ถืกนะครับ สำหรับกรณีของการอัดคลิปลงของน้องเนสก็บ่มีข้อคิดเห็นหยังมากมาย ก็ขึ้นว่าความสมควรบ่สมควร แต่สำหรับการนำเสนอภาษาของผมนี่ ผมคิดว่ามันสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าในฐานะที่เป็นคนอีสานต้องใช้สองคำนี้ให้มันถูกนะครับ ซี้มีหลายท่า เซิงมีท่าเดียวครับ คันน้องเนสก็สิฝากบั้งข้าวหลามไปให้น้องเนสเด้อครับเด้อ ซื้อมาจากกุมภวาปีนะครับ ใช้แทนผัวได้นะครับน้องเนสครับ สวัสดีครับ